สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งนะจ๊ะ นี่คือเสื้อที่ลูกค้าเพิ่นจะเอาระบายออกแล้วจ้ะนี่ ตรงปลายแขนอีก เพิ่นต่อแขนมาแล้วจ้ะนี่ แขนปลายเพิ่นสิมีระบายเป็นระบายยุ่มไว้เนาะ แต่ว่าเพิ่นจะบ่เอาแล้วจ้ะ เพิ่นจะให้ตัดออก นี่ก็เลยนำมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งจ้ะนี่ ว่าเราจะเลาะช่วงใดออก เนี่ยเราจะเลาะเอาตรงที่เพิ่นโค้งออกเด้อจ้ะ แล้วก็เลาะออกไปนิดนึงนะจ๊ะ ใกล้ๆกับตรงวงแขนนะจ๊ะนี่เนาะ เราจะบ่เลาะไปสุด เราจะเปิดไว้แค่ตรงนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นนำไปโค้ง พี่น้องก็สามารถโค้งได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะจ๊ะ แล้วแต่ว่าเราสิถนัดอันใดเนาะ แต่นี้ก็จะโค้งข้างบนลงไปข้างล่างนะจ๊ะนี่ หลังจากเราก็จะเชื่อมใส่กันนะจ๊ะ เชื่อมเส้นโค้งใส่กัน หลังจากที่เชื่อมได้แล้วเราก็จะเอาผ้าเฉลียงออกเลย เวลาเราตัดเราก็จะดึงนะจ๊ะ ดึงได้ หลังจากนั้นเราก็จะโค้งปลายปลายแขนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะนำไปเย็บนะจ๊ะ ของลูกค้าเพิ่นจะแบบลาเนาะ เราบ่มีจักรลา เราก็โค้งเลยจ้ะ กันลุยแล้วเราจะมาเย็บสองเส้นนะจ๊ะนี่ ก็ดึงข้างหน้านิดนึงนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เพื่อจะบ่ให้ด้ายเราเพิ่นย่น เพราะว่าเพิ่นเป็นผ้าลูกไม้เนาะ เราก็จะดึงนิดนึงจ้ะ แต่เราจะบ่ดึงหลาย เพราะว่าผ้าเพิ่นจะย้วยเด้อจ้ะ แค่ดึงประคองเส้นโค้งเราบ่ให้เพิ่นย่นนะจ๊ะ บ่ให้ด้ายเพิ่นย่นเนาะ ถ้าพี่น้องเครื่องก็ตัดออกก่อนก็ได้เด้อจ้ะ ตรงที่ญิ๋งญิ๋งพับลงได้เนาะ แต่ญิ๋งก็หักลงเลย แต่เวลาเราโค้งออกมาด้ายเพิ่นก็สิเรียบแล้วจ้ะ ถ้าเราบ่ดึงนิดนึงด้ายเพิ่นก็จะย่น เพราะเพิ่นจะเบิ่งย่น เพราะว่าผ้าเพิ่นเป็นผ้าลูกไม้ แต่นี้ก็จะนำมาเย็บ ก็พับตามขนาดคือเก่าอะจ้ะ เราก็จะเอาไว้ปลายนิดนึง ให้เส้นเย็บเส้นแรกของเราอะอยู่กลางเส้นโค้งเส้นที่สองนะจ๊ะ เส้นเย็บเส้นที่สองเนาะ คือเก่าเหล็กกันไว้คือเก่าเด้อจ้ะนี่ ขนาดของลูกค้าก็สิมีประประมาณครึ่งนิ้วเด้อจ้ะนี่บ่ฮอดนิ้วเด้อ ที่ญิ๋งเย็บบ่ฮอดนิ้วเด้อจ้ะ ก็จะเย็บไปเรื่อยๆ พี่ๆน้องๆเบิ่งก่อนเนาะ เผื่อพี่น้องเจอเคสแบบคือญิ๋งเนาะ ที่ลูกค้าเพิ่นนำมาซ่อมเด้อจ้ะ เราก็สามารถเฮ็ดได้ กราบขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปให้เด้อจ้า ฝากกด กดไลค์กดแชร์เพื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆที่เพิ่นเย็บผ้าเด้อจ้ะ ก็สามารถแชร์ไปเพิ่นเบิ่งได้เนาะ พี่น้องๆบ่มีจักรลาก็เจอเคสที่ว่าปลายแขนลาก็ ก็สามารถเฮ็ดคือญิ๋งได้เด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นปลายแขนหรือว่าชายเด้อจ้า ชายกางเกง ชายกระโปรง เราก็สามารถเฮ็ด กันลุ่ยก่อน แล้วเราก็จั่งมาเย็บสองเส้นคือจักรลาเด้อจ้า บางอย่างเราก็บ่สามารถพับเย็บได้เนาะ เพิ่นก็จะเบิ่งหนาเด้อจ้า คันเราพับเย็บเลย เราก็จะใช้วิธีกันลุ่ยเอา นี่ก็คือเส้นที่สองนะจ้ะ เส้นที่สองยังกะประมาณตีนผีหนึ่งนะจ้ะ ญิ๋งจะเย็บเส้นข้างบนก่อน ข้างล่างก่อนจั่งมาเย็บเส้นข้างบนอีกรอบหนึ่ง เราก็สามารถเลือกเย็บได้ ได้ทั้งสองเส้นจ้ะ ว่าเราสิเอาเส้นใดก่อนก็ได้เด้อจ้ะ เวลาเราเย็บเนาะ ลักษณะการเย็บเราก็เย็บได้ทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะจ๊ะ ข้างในแล้วก็ข้างนอกเนาะ แต่ว่าคันเราเย็บข้างนอกเราก็จะมองเห็นเส้นด้ายที่เราเย็บดีกว่าเด้อจ้ะ เพราะว่าข้าง ข้างล่างของเพิ่นจะมีเส้นโค้ง เราอาจจะบ่เห็นเส้นที่สองนะจ๊ะ นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ สำหรับลูกค้าเพิ่นเอามาเลาะออกแล้วจ้ะนี่ ญิ๋งเย็บแล้วแล้วจ้า ก็เลยนำให้เบิ่งเนาะนี่ จะออกมาเป็นลักษณะนี้เด้อจ้ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า